ล1 2 3 4 5 6 7 8 9ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย เช้านี้ ที่ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ทุกเช้าที่ พระเจ้าพระสงฆ์คณะแม่ชีได้พิจารณาอาหารอยู่หลวงตาก็จะพูด สัพเพเหระ เรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เป็นประโยชน์มั่งไม่เป็นประโยชน์มั่งอย่างน้อยเนาะ พวกเราก็จะได้ รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ สำหรับธรรมะ ธรรมะมันก็เป็นเรื่องเดิมๆอะไรนะ ผ่านมา 2,000 กว่าปีแล้วพูดแต่เรื่องเดิมๆนี่แหละ ถ้าพูดเรื่อง ที่จริงมันก็มีแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆอะไรนะไม่ว่าเกิดยุคไหนชาติไหนภพไหน มันไม่ได้มีเรื่องใหม่หรอก กินขี้ปี้นอนอยู่อย่างเงี้ยนะ ซ้ำซากเกิดตายเกิดมาตายตายแล้วเกิดนี่ในภาษาเรียกว่าสังสารวัฏ เวียนวนเวียนว่ายเนาะ เกิดมา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เนาะ เรียกว่าเป็นอนิจจังเรียกว่าเป็นไตรลักษณ์นะ ส่วนธรรมะ ทุกอย่างก็เป็นธรรมะหมดแหละนะ ถ้าคนมีธรรมะ ถ้าใจมีธรรมะ มองอะไรมันก็จะเป็นธรรมะ ไม่ว่าข้างนอกภายนอกภายในเนาะ ทุกอย่างล้วนเป็นธรรมชาติมีเหตุมีปัจจัยของมัน นะ ส่วนคนที่ นะ ใจขาดศีลขาดธรรมเรียกว่าขาดธรรมะ ก็จะหาแต่ความร้อนใจนะเดือดเนื้อร้อนใจให้ตัวเอง นะ ยิ่งทุกวันนี้ นะ ยิ่งสมควรที่จะนำธรรมะกลับขึ้นมาสู่ จิตสู่ใจ ให้มากขึ้นมากขึ้นนะ นะ เพราะว่าที่โลกขาดธรรมขาดศีล จิตใจนี้ก็จะขาดความเมตตาขาดน้ำใจ เนาะ ก็จะมีแต่อัตตามีแต่ความกลัวมีแต่ความหวาดระแวง นะมีแต่ความโหดเหี้ยมทารุณนี่จิตใจที่ขาดศีลขาดธรรม นะ ก็จะไหล ไปสู่ตามสัญญาอารมณ์แห่งอัตตาตัวตนเนาะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ ที่ว่าโลกเจริญ นะ โลกก็คือกิเลสนั่นแหละเจริญขึ้นนะ หัวใจคนหัวใจคนกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน นะ นี่นะ เมื่อ วัตถุเจริญมากเท่าไหร่ นะศีลธรรมก็จะเสื่อมจากใจบุคคลนั้นมากเท่านั้น ผู้คนต่าง ได้รับความทุกข์ทรมานนะจากการหิวจากการอยาก นะ อยากสารพัดอยากนะ เพราะฉะนั้น ใครมีศีลมีธรรมก็จะมีเบรกมีสติมีปัญญาเรียกว่าเหมือนรถเนี่ยมีเบรกนะ มีการ ใช้สติไม่ใช้อารมณ์นะ ก็จะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์หรือทาสของกิเลสนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้น ธรรมะ จริงๆย่อมอาศัย ความเพียรความอดทนนะ เปรียบด้วยความกตัญญูมีหิริโอตตัปปะ มีพรหมวิหารสี่ เห็นไหม มีความกตัญญูเป็นพื้นฐาน ของใจที่ ดีที่งามเนาะตั้งอยู่ในกุศลธรรมนะ เพราะฉะนั้นนะ เมื่อใจตรงนั้นขาดศีลขาดธรรมก็จะขาดสิ่งพวกนี้ไปด้วยนะ ก็จะเต็มไปความเดือดเนื้อร้อนใจรุ่มร้อนนะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้ก็จะเกิดการ นิดหน่อยก็ฆ่ากันนะ ฆ่ากันลบกันนะ เกิดมา ตายเล่นๆเห็นไหมฆ่ากันตายยิงกันตายเนาะนี่นะโลกเต็มไปด้วย ความเป็นอัตตาก็จะมีแต่ความโกรธแค้นพยาบาทอาฆาตกัน มากร้ายกันนะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธ ก็จะเห็นเด่นชัดขึ้นมา เพราะว่าเมื่อศาสนาพุทธนี่ มีแต่ความ ดีความงาม นะ ไม่ใช่ว่า ไปสอนให้มีแต่ความตัณหา มีแต่ความอยาก นะ เพิ่มความอยากทวีคูณความกระหิวกระหายขึ้นมาเนาะ ไม่มีวันจบวันสิ้น จิตใจดวงนี้เขาเรียกว่าโลกของจิตย่อมเสื่อมย่อมใส ย่อมไหลไปตามสัญญาลมณ์นะถ้ามีสติก็จะมีเบรกหรือไปสกัดกั้น นะ ไม่ให้ มันไหลไปตามสัญญาอารมณ์เพราะฉะนั้น ธรรมะ จึง ทรงคุณค่า อเนกอนันต์ต่อสัตว์โลกต่อโลกนะ คนเรานะหลงตัวเองนะเมื่อหลงตัวเองลืมตัวเอง นะก็จะสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมาก็จะหลงตัวเองเข้าไปมากลุ่มหลงมาก นะ หลงเงาตัวเองในกระจกนะ ยิ่งใหญ่นักหนาใหญ่คับโลกคับแผ่นดินนะนี่ เรียกว่าอัตตาเนาะ ถ้าผู้รู้สึกตัว รู้สึกตัวอยู่ตลอดนะก็จะเป็นผู้ไม่มีตัวนะ เห็นไหม ไม่มีตัวไม่มีตนนะรู้สึกตัวไม่ส่งออกนอกเรียกว่ามรรค ถ้าส่งออกนอกก็เป็นสมุทัยนะเห็นไหม ถ้าส่งเข้าภายในเรียกว่ามรรคนะคือการปฏิบัติธรรมะมันเป็นอย่างนั้นเนาะ ส่วนเมื่อคืนนี้นะ หลวงตาก็ได้พูด ตอบปัญหาเล็กน้อยเนาะก็ได้พูดหลายๆเรื่อง นะ ทุกคนก็พยายาม อยากมาถามปัญหานะถามอยู่อย่างนี้แหละหลายพันปีมาแล้ว นะ เห็นไหม มันก็ยังมีคนมาถามอยู่ธรรมะเนาะ ศาสนาพุทธนะ ท่านก็สอนมามีทั้งหลักฐานมีทั้ง ปริยัติเนาะเรียกว่ามีพระไตรปิฎกมี หนังสือประวัติศาสตร์ต่างๆเนาะ เราชาวพุทธนะควรไปเรียนรู้ก่อนไม่ต้องมาถามกันก็ได้เนาะ ถ้าสภาวะปฏิบัติเนี่ยมันน่าถามอยู่เพราะว่า เวลาเกิดสภาวะมา ก็ต้องอาศัย ผู้ที่รู้ผู้ที่เคยผ่านศึกตัวนี้มาก่อนเนาะ นี่เรียกว่าสภาวะนักปฏิบัติเนาะ ถ้าไม่ลงมือปฏิบัติแม้จะถามไปนี้จนเนินตายก็จะไม่หายสงสัยหรอกนะ เพราะความสงสัยจะไม่สิ้นไปด้วยการอ่านด้วยการฟัง นอกจากการปฏิบัติเท่านั้นนะ อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ ปกติทุกปีนะ หลวงตาก็จะ รวบรวมประมาณเดือนหน้าออกพรรษา รวบรวมผ้าห่มปีละ10,000 ผืน 10,000 ผืนเพื่อจะไป สร้างความอบอุ่นนะไอ้ผู้ที่ขาดแคลนความอบอุ่นคือขาดผ้าห่มอันหนาวนะ เห็นไหม หลวงตาทำไมทำทุกปีเพราะหลวงตาอยากสร้างความแบ่งปัน นะความแบ่งปันความแบ่งเบาความหนาวเหน็บ นะ ให้เพื่อนๆเราที่เกิดมาร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ผู้มีก็เสียสละ นะเห็นไหมหลวงตาก็แค่เป็นสะพานนะสะพานเนาะ คือหาผ้าห่มให้ปีละ 10,000 ผืน ผืนหนึ่งก็ประมาณ100 บาทเนาะ100 บาท100 บาท 10,000 ผืนก็ประมาณ1 ล้านบาทเนาะถ้าผู้ใดอยากร่วมนะ คนละ10 ผืน1 ผืนก็ได้เนาะ รวมกันโอ้ย10,000 คนนี่ก็ได้แล้วคนละ100เนาะ เห็นไหม 10,000 คนก็ได้แล้ว นี่มีเพื่อนหลวงตามีเพื่อนติดตามอยู่ทางเฟซ 7,000 คนเห็นไหมคนละร้อยละร้อยเนี่ยนะก็ได้แล้วนะ 7,000 ผืนแล้วจริงไหม เห็นไหม ถ้าพูดอะไรอยากร่วมเนาะ ก็ อนุโมทนามากับหลวงตาได้เนาะ เราจะนำผ้าห่มนี้ ไปมอบให้ ผู้ที่อยู่บนเขานะบนเขา หลายๆจังหวัด ซึ่งผู้ที่จะนำไปแจกก็มีตชด.นะตชด.แล้วก็ หน่วยงานต่างๆเนาะ ไปว่า อะไรนั้นทหาร นำไป ใส่รถขึ้นไปแจกบนเขาที่ขาดแคลนเนาะหลวงตาก็ทำทุกปีนะ ปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นใครจะเป็นต้นก่อนก็ได้เนาะ สำหรับเรื่องผ้าห่มนะ สำหรับวันที่19เราก็จะบวชพระ ตอนแรกประกาศไป5รูปแต่นี้ เกิดขัดข้อง รูปที่5ศึกนาคไปว่าศึกนาคไปนะ เหลืออยู่4เนาะเหลืออยู่4รูปนะ ได้ยินว่าพร้อมทั้งเอกสารไม่ครบด้วยเพราะการบวชทุกวันนี้ต้องมีการตรวจโรค แล้วก็ มีเอกสารเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเนาะ นี่เพราะว่าทางกฎเขาสร้างมาอย่างนั้นเนาะ เราก็ต้องทำตามกฎระเบียบของ ทางกฎหมายทางหลายๆอย่างที่ทางครูบาอาจารย์ทางพระมหาเถระทางกฎนะ เถรสมาคมอะไรเขาไม่รู้นะเขาให้ทำอย่างนั้นเราก็ทำบังเอิญคนนั้นไม่มียังไม่มีครบ เรื่องบัตรเนาะ เรื่องเอกสาร ก็เลยให้กลับไปบ้านไปนำเอกสารมาก่อนเนาะ ก็เลยเหลืออยู่4หน้า หลวงตาก็จะมี4หน้าเนี่ยก็ถือว่า มีผู้ ร่วมมาเป็นเจ้าภาพอยู่จำนวนหนึ่งแล้วเนาะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของผ้าห่มนะ ผ้าห่มนะ เพื่อจะเอาไป เพื่อได้ปิดความอบอุ่นนะ ปกติเราซื้อจากโรงงานเนาะทุกปี หลวงตาว่าที่เราไปซื้อเนี่ยมัน 40-50 บาทเนาะ ผืนหนึ่งจะไปโรงงานนะ แต่หลวงตาว่าอยาก ใช้ผ้าดีๆหน่อยนะคือสั่งจากโรงงานหนึ่งหลวงตาไป ดูแล้ว ประมาณผืน110 บาทนะ พร้อมค่าส่ง นะ ผืนละ110 บาทว่าแต่ว่ามันจะเป็นผืนใหญ่หนา อบอุ่นหน่อยเนาะใช้ทนหน่อยหนาๆหน่อยเนาะ หลวงตาก็พยายามหาสิ่งดีๆเนาะ ไปให้ นะ เพื่อจะเป็นสะพานบุญเพื่อจะ แสดงความมีน้ำใจผู้ใดมีเงิน มีผ้าห่มอะไรก็ได้นะเชิญ มาร่วม ต้านภัยต้านหนาวด้วยกันเนาะถือว่า สร้างความอบอุ่นก็แล้วกันเนาะ ถ้า10,000 คนเนี่ยคนละ100ก็ได้แล้วนะ ส่วนหลวงตาก็เป็นแค่ ตัวเชื่อมเป็นสะพานบุญ ให้นะ จากหลวงตาก็จะนำไปสู่ป่าสู่เขาพวกที่อยู่บนเขา บนดอยบนอะไรเงี้ยนะ ทุกปีเนาะปีนี้ก็จะเริ่มจากเดือนหน้าเนาะ ซึ่งเหลือไม่กี่วันเนาะ ก็จะเริ่มต้น มอบ ทุนตัวนี้ให้แม่ชีเขาจัดการสั่งซื้อผ้าห่มเนาะ ผู้ใดอยาก ร่วมนะคนละพันผืนก็ได้หนึ่งผืนก็ได้ครึ่งผืนก็ได้นะ ครึ่งผืนก็50 บาทนะ นะผืนหนึ่งก็100 บาท นะถ้าใครอยากเอา100 ผืนก็ได้พันผืนก็ได้หรือเอาทั้งหมดทั้งหมื่นผืนก็ได้เนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการเนาะ ตั้งว่าไงเนาะ
ตาครับ ขอคำถามหน่อยครับ จากคุณเม็กวงกะลีครับ ขอถามหลวงตาครับ นักปฏิบัติจำเป็นต้องนั่งสมาธิเดินจงกรมทำไม พระสมัยก่อนหรือคนสมัยก่อนอย่างเช่นนางวิสาขาแค่ฟังก็มีดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาบันเลย ไม่เคยเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิมาก่อนครับสาธุ
อ๋อ นี่เราก็ไม่รู้เห็นไหมบางคนเราหาว่านางวิสาขา ไม่เคยนั่งสมาธิเดินจงกรม ที่จริงการมีสติการทำวัดจงกรมเนี่ยเรียกว่าจังกมะเดินกลับไปกลับมาออกกำลังกายก็มีสติไงก็เป็นการทำความเพียรอย่างหนึ่ง เราก็ไม่ได้เกิดทันนางวิสาขาว่า ท่านนั่งสมาธิหรือเปล่าเดินจงกรมหรือเปล่าเนาะคือมันไม่ได้กล่าวไว้ เราจะไปตัดสินว่านั่งหรือไม่นั่งก็ไม่ได้ และส่วนมากเราก็จะเข้าใจผิดแค่ฟังธรรมก็บรรลุสมัยพุทธกาลอย่าลืมว่าธรรมะนั้นออกจากปากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้พงเป็นสัพพัญญูนะ จำไว้ หรือเรียกว่ามี อะไรล่ะคุณธรรมที่ตรงแล้วก็มี พลังงานเสริมให้ด้วย ก็สำคัญนะ จำไว้นะ และอีกอย่างหนึ่ง นะบางทีบุคคลนั้น เปรียบเหมือนตะเกียงมีน้ำมันมีไส้เต็มอยู่แล้ว แค่จุดนิดเดียวก็ติดนะ จะเอามารวมกับพวกเราไม่ได้นางวิสาขากับพวกเรามันต่างกันเนี่ยจริงไหมพวกเราไม่ใช่นางวิสาขาเนี่ยจริงไหม และสมัยนี้ก็ เลยมา 2,000 กว่าปีจะเอานางวิสาขามาเปรียบกับเรามันเป็นไปไม่ได้ จริงไหม เพราะฉะนั้นจะเอาธรรมะของนางวิสาขามาเปรียบกับ พวกเราทั่วๆไปมันไม่ได้หรอกนะ อย่างบอกว่านางปฏาจาราเนี่ยเป็นบ้าอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แค่พระพุทธเจ้าว่าสติเธอหายไปไหนก็บรรลุเป็นโสดาบันอย่างเงี้ยนั่นเป็นนางปฏาจาราไม่ใช่เรานะไอ้ส่วนเราเนี่ยปฏิบัติขนาดเอาเป็นเอาตายมันยังไม่สงบเลย นะจริงไหมล่ะจะไปเปรียบว่าจะเอานางวิสาขามาเหมือนตัวเองอะนะเราก็แค่ฟังอย่างเงี้ย มันไม่ได้หรอกเนาะแหมคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะบุญวาสนาบารมีอุปนิสัยปัจจโยเห็นไหมนิสัยสร้างมาไม่เหมือนกันนะทำไมมันไม่เหมือนกันสักคนหรอกเราจะไปเอานางวิสาขาเอาคนนั้นคนนี้มาเปรียบกับเรามันเป็นไปไม่ได้อันนั้นมันเป็นธรรมะของท่านเป็นบุญบารมีของท่านแต่เราล่ะ นะจริงไหม บางคนก็เหมือนแต่ในสมัยปัจจุบันบางคนก็ไม่ได้ทำมากมายอะไรนะ แค่ นั้นเขาก็สงบแล้วแต่บางคนเนี่ยโหอย่างหลวงตาเนี่ยนะ อาจจะเป็นโง่คนโง่เขลาเบาปัญญา ต้องทำความเพียรอย่างหนักอดข้าวอดหลับอดนอนเนาะ เห็นไหม จะไปเหมือนครูบาอาจารย์ได้ยังไงเหมือนคนอื่นได้ยังไงนะนั่นเรียกว่าไม่เป็นธรรมกับตัวเองแล้วเนาะ
ครับอีกหนึ่งคำถามครับจากคุณพรชัยครับ ขอสอบถามครับ ยิ่งปฏิบัติอานาปานสติร่างกายมีแต่ความร้อนมากกว่าปกติเป็นแบบนี้มา 3-4 ปีแล้วครับ
อ๋อใช่เพราะว่าเรายังปรับความสมดุลของลมไม่ได้เนาะ บางทีใช้ลมไปมากๆธาตุไฟก็จะนั่นเพราะอารมณ์แรงเกินไปคล้ายๆเอาลมไปเป่าเนี่ยนะ เราก็พยายามดูสิใช้ลมเบา นะหรือลมละเอียดอย่างเงี้ยเราต้องหาเทคนิคเนาะ ใครก็เป็นอย่างนั้นแหละหลวงตาก็เป็นนะความร้อนมั่งเย็นมั่ง เรียกว่าเวทนาก็แล้วกันเนาะ เพราะเราเห็นแจ้งในเวทนาเห็นแจ้งในทุกข์นี่แหละนะค่อยรู้ว่าเห็นธรรมเนาะมันเป็นปกติถ้าฝึกอานาปาเนาะ ฝึกสมาธิมันก็เป็นอย่างนี้นะ ถือว่ามาถูกทางแล้วล่ะเนาะเอาตั้งใจรับพรนะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง คิปปเมวะจมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาชันโทปรโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวา รนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลังสาธุ มีคนดูอยู่หรือไม่